สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stepstow นะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม วันพีช แนวเทิร์นเบสใหม่ 2023 นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้นะครับ มีนะครับในส่วนของหลังจากที่ยามาโตะได้เข้ามาแล้วนะครับ ยังมีในส่วนของ skin ใหม่นะครับนั่นก็คือเป็น skin ของมัลโก้นั่นเองนะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับยังไงก็เหมือนเดิมเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวขอแวะสักนิดสักหน่อยนะครับทุกคนหลายๆคนนะครับที่เคยพิมพ์ถามนะครับคอมเมนต์ถามมาว่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปตรงตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มตัวละครตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงที่ใบสุ่มสีแดงนะครับอันที่3นะครับทุกคนนี่นะครับในส่วนของผู้เล่นนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับคนดูทุกคนเนาะบางคนนะครับเคยถามผมมาประมาณ 2-3 คนเนาะว่า วิธีการใช้นะครับในส่วนของ เจ้า ตรงนี้นะครับนี่เลยเป็นหอยทากสื่อสารนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับแล้วเราจะมาทำการแลกตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะงงหรืออาจจะไม่เข้าใจนะครับว่ากดยังไงเนาะวิธีการกดนะครับให้เราทำการกดไปตรงที่หอยทากนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นหน้านี้แบบนี้นะครับ แล้วให้เรานะครับทำการเลือกนะครับในส่วนของธาตุที่เราจะ เอานั่นเองนะครับว่าเราจะเอาธาตุอะไรนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมจะเอาในส่วนของธาตุสีแดงนะครับทุกคนอ่ะธาตุสีแดงให้เราจิ้มเลยนะครับนี่นะครับ ผมจิ้มอยู่นะตอนเนี้ยมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับอันนี้คือผมจิ้มนะผมจิ้มแบบ ต่อเนื่องนะครับจิ้มหลายๆรอบเลยนะนี่นะครับให้เราทำการจิ้มนะครับ พอจิ้มเสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการกดเกณฑ์นะครับเกณฑ์คนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำวงกลมให้ดูนะครับทุกคนนี่นะครับอย่างเช่นถ้าเราเอานะครับในส่วนของธาตุสีเขียวเนาะจิ้มเลยครับจิ้มสีเขียวอย่างนี้เนาะแต่จริงๆไม่ต้องจิ้มแบบย้ำๆเหมือนผมแบบนี้ก็ได้นะจิ้มแค่1ครั้งนะครับครั้งเดียวก็ได้แล้วนะนี่นะครับจิ้มไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันนะครับก็คือผมจะเอาธาตุสีแดงนะครับทุกคนอ่ะนี่นะครับผมจิ้มไปที่ธาตุสีแดงจึ๊บจึ๊บจิ้มอย่างนี้เลย นะครับจริงๆก็จิ้มแค่ครั้งเดียวเหมือนที่ผมบอก แล้วก็กดเกณฑ์นะครับอันนี้ผมจะกดเกณฑ์เข้าไปแล้วนะ กดเลยครับชึบ พอกดเข้ามานะครับเขาก็จะถามว่า จะใช้ 2,000 หอยทากสื่อสารนะครับเพื่อทำการแลกฮีโร่5ดาวนะครับเป็นแบบสุ่มนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้ ตัวอะไรนะแต่ว่าเป็นธาตุสีแดงนั่นเองนะครับอ่ะผมกดยืนยันนะครับพอเรากดยืนยันมันก็จะมีใบโผล่ขึ้นมาแบบนี้อีกรอบนึงให้เราทำการ กดติ๊กไปเลยครับหน้าจอไปเลยเนาะติ๊กตรงใบนะครับแล้วก็ใบก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเท่านี้นะครับเราก็ได้ แล้วนะครับในส่วนของวิธีการแลกตรงนี้เนาะไม่รู้ว่ายัง ติดขัดกันหรือเปล่านะครับน่าจะแลกกันได้แล้วเนาะแต่ว่าผมลืมนะครับว่าจะมาแจ้งมาบอกแล้วเนาะแต่ว่าผมลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือเป็นโอกาสนะครับก็เลยมาแวะมาทำให้ดูก่อนนะครับโอเคครับคราวนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตรงที่อีเวนต์นะครับทุกคนเป็นอีเวนต์ในส่วนของตรงนี้นะจริงๆมันมีอีเวนต์อื่นๆมาด้วยนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นการแลกนะครับในส่วนของผลปีศาจหรือไอเทมอะไรอื่นๆเนาะแต่ อาจจะ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะจริงๆก็มีพวก rune นะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ rune อะไรนะครับก็ไปเลือกเอาเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของ skin ใหม่ของมัลโก้นั่นเองนะครับนี่เลยก็หน้าตาของเขาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของกิจกรรมนะครับเขาก็จะให้เราทำ quest หรือว่าภารกิจกิจกรรมนั่นเองนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนที่ ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนก็คือเป็น skin ของ แฮนค็อกนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับในส่วนของ skin ของแฮนค็อกบัวอาแฮนค็อกเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนท้าทายสังเวียนเนาะเราก็จะได้หินสี ฟ้านี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะทำการกดเล่นไปแบบ10 ครั้งนะครับทุกคน จริงๆผมเคยทำแล้วนะอันนี้แพ้นะครับไม่เป็นไรครับ3 ครั้ง4 ครั้งครับ ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ทุกคนดูสัก1รอบละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะขออนุญาต เล่นตรงนี้ก่อนนะพอดีผมยังไม่ได้ ทำเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคอนเทนต์แบบเรียวๆทำให้ทุกคนดูเลยเนาะ10 ครั้งนะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกินแล้วหรือยังนะผมไม่ได้นับก็เลยกดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่ะกดเท่าที่เรากดได้นะ ชึบอีกรอบนึงแล้วกันชึบอ่ะให้เรากดฟรีเนาะโอเคครับประมาณนี้เลยนะครับน่าจะครบ10 ครั้งแล้วเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่กิจกรรมนะครับ เป็นที่อีเวนต์นะครับนี่เลยนะครับได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับแล้วเราก็กดไปคำว่าไปได้เลยนะครับแล้วก็ รับและส่งอัตโนมัตินะครับได้มาแล้วแล้วก็รับตรงนี้ครับ ชึบ พอเราได้ตรงนี้มานะครับเหมือนเดิมครับผมก็จะเอามาจับของรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เลยเป็น skin มังโก้นะแล้วก็มีของรางวัลอื่นๆนะครับก็ตามนี้เลย ผมได้ทำการเหมือนเดิมครับผม กดฟรีไป1รอบนะครับได้ผลปีศาจ 1,000 นั่นเองมาดูรอบนี้กันครับไปครับ จึบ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  จึบโอ้โหได้กล่องอันนี้มานะครับ เป็นกล่องรูนสีม่วงนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดรับตรงแพ็คตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเคได้ผลปีศาจมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรมมัลโก้นะครับเหมือนกับบัวแฮนค็อกเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะไปทำการดู skin ของเขาสักนิดสักหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ เอฟเฟกนะครับการต่อสู้เนาะพลังโจมตีอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับ ผมว่าร่างต้นนะครับ ร่างเดิมๆน่าจะสวยกว่า skin นะ มันเป็นสีฟ้าๆทุกคนไม่รู้ว่าคิดเห็นกันยังไงเนาะ แต่โดยปกติแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีใคร ได้ skin มาเพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีเนาะส่วนมากจะเป็นสายเติมเนาะที่เขาสะสมนะครับประมาณนี้เลยไอ้ร่างต้นเนี่ย เท่กว่านะเอฟเฟกต์มันเท่กว่านะทุกคน เนี่ยนะครับโคตรเท่เลยนะผมว่าเท่มากๆเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เป็นสีฟ้าเนาะอันนี้เป็น skin นะครับ พอ มาตรงที่ล็อบบี้ฮีโร่ตรงนี้นะครับก็จะโชว์ตัวประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ก็เท่ในระดับหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมก็ ถือว่าเฉยๆนะมันเท่เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ข้างๆนะครับทุกคนมาดูร่างต้นนะครับก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ข้างๆอะไรเลยเนาะไม่มี background เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ ในส่วนของ skin ของมัลโก้นะครับประมาณนี้เลยครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนมาพูดคุยกันเนาะ ในส่วนของคอนเทนต์ถัดไปนะครับหรือว่าคลิปต่อไปเนาะผมจะทำการรีวิวนะครับในส่วนของ ทีมนะครับ3พลเรือเอกนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วก็รอดูกันในคลิปวิดีโอหน้าได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับมาพูดคุยแล้วก็มาแจ้งข่าวสารให้กับทุกคนได้รู้กันนั่นเองนะครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้ว